ในการนำเอาข้อมูลการผลิตมาวิเคราะห์นะครับ ขั้นตอนแรกคือต้องตรวจจับและเฝ้าสังเกตตัวข้อมูลก่อน ไม่ว่าจะเป็นระบบดั้งเดิมหรือว่าเป็นเทคโนโลยีของ IIoT นะครับจำต้องใช้เซ็นเซอร์กับมิเตอร์ในการตรวจจับแล้วก็ตรวจวัดเพื่อที่จะได้ข้อมูลที่เราต้องการมา แต่ข้อแตกต่างระหว่างระบบดั้งเดิมกับ Industrial IoT นะครับ ก็คือระบบดั้งเดิมเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องไปจดข้อมูลแบบ manual หรือว่าหรือว่าดาวน์โหลดเข้ามาแล้วก็ลงเป็นไฟล์ Excel เพื่อที่จะวิเคราะห์ หรือดูข้อมูลใน เอช เอ็ม ไอ หรือผ่านหน้าจอมอนิเตอร์ อย่างมากที่สุดก็คือสามารถดู Data ได้ที่ไซต์งานผ่าน Network ในขณะที่ Industrial IoT สามารถที่จะมอนิเตอร์ไซต์งานได้ทุกที่แล้วก็ทุกเวลาอีกด้วยนะครับ ซึ่งสมัยนี้เนี่ยจอมือถือเป็นจอมอนิเตอร์ที่คุณดูอยู่บ่อยที่สุดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตัวอุปกรณ์ที่ใช้จับนะครับ ข้อมูลจะเหมือนกัน แต่ศักยภาพในการไปได้นะครับ ก็คือทางเทคโนโลยี Industrial IoT สามารถทำให้คุณทำงานได้ทุกที่และทุกเวลามากกว่า